วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่ ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ที่อบรมให้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่อ่านออกเขียนได้ มาตั้งแต่สมัยพระสันเพชรที่แปด เลยไปถึงพระรามาธิบดีที่สี่ โรงเรียนของเรา ไม่ใช่โรงเรียนกระจอก เราเป็นโรงเรียนวัด มี
ศักดิ์ศรี ถึงแม้ว่าโรงเรียนเราจะเพิ่งเปิดได้ไม่นาน แต่โรงเรียนเรามีคุณภาพได้มาตรฐาน
ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และตลอดไป หากมีใคร
ที่พูดจากดูหมิ่นศักดิ์ศรีของโรงเรียนเรา
เราอย่าไปสนใจ
ไม่ต้องไปสนใจ
ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างไป
ไม่ยุ่งเกี่ยวกัน
เอาละ เลิกแถว เข้าห้องเรียนได้